พ่อ ผมไปโรงเรียนก่อนนะ
ไปโรงเรียนก็ระวังระวังด้วยล่ะช่วงนี้ฝนตกสัตว์พิษมันเยอะ
โอ้ย ซีด แมงมุมกัดคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ข่าวเย็นวันนี้ทางสาธารณสุขแจ้งเตือนมาว่า มีแมงมุม
มีอะไรเหรอ
เฮ้ย ฟังกูหน่อยสิ ไอ้สองพ่อลูก เออ แล้วนี่มันอ่านว่าอะไรวะ
อ่านไม่ออกยังจะมาประกาศข่าวอีก คือวันนี้ผมโดนแมงมุมกัดที่ต้นคอไม่รู้จะเป็นอะไรไหม
มันก็แค่แมงมุมไม่เป็นไรหรอกไป ไปนอนเถอะ
เราก็เคยดูแต่ในหนังที่โดนแมงมุมกัด คงไม่เป็นไรหรอกนอนดีกว่า ฮ่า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 ข้าคือมนุษย์แมงมุม
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เอ็งแต่งตัวอะไรของเอ็งน่ะลงมาอยู่นี่นานเดี๋ยวก็ตกลงมา
ข้าคือซุปเปอร์แมงมุม อย่าท่าชักใหญ่
พี่มันหายไปไหนแล้ววะ อ้าว เป็นไงล่ะไอ้มนุษย์แมงมุมหมดสภาพเลยไหมล่ะ
ช่วยด้วยคะคะคะ
ตอนนี้มีแมงมุมแม่ไม้ระบาดหนักใครโดนกัดจะทำให้สติเลอะเลือน จบข่าว
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงโหกเซ็งเลยวะช่วงนี้ไม่มีตังค์ใช้เลยซื้อหวยก็ไม่ถูก
เธอ วันนั้นมีคนถูกหวยด้วย เขาไปขอหวยที่ท้ายหมู่บ้าน ถูกเลขท้ายสามตัวเลยนะ
งั้นวันนี้เราลองไปดูกันไหม แต่ห้ามให้ใครรู้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่าได้ยินหมดแล้ววันนี้ล่ะ ถูกหวยแน่ๆเราทำมาเป็นพูดกระซิบกระซาบกันนึกว่าจะรอดพ้นหูทิพย์อย่างเราหรือต้นไม้ใหญ่หลังหมู่บ้านใช่ไหมว่าแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า
เลขท้ายสองตัว เลขที่ออก 0 0
งวดนี้ก็โดนแดกอีกแล้วเราไหนบอกว่าเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ขอสามตัวตรงเลยแล้วกัน ลองสิว่าเจ้าพ่อจะให้หรือเปล่า ให้มันรู้กันไปเลย โอ้ยซีดขาก็ไม่ดีเลยลุ้นหวยนานไปหน่อย เจ้าพ่ออยู่หรือเปล่างวดนี้ว่าจะมาขอแก้มือสักหน่อย ถ้าไม่ถูกงวดนี้ดูนะครับว่าจะเจอกับอะไร เครื่องนี้สั่งมาจาก Lazada เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายถ้างวดนี้ไม่ถูกหวย สงสัยต้องเปลี่ยนอาชีพใหม่ซะแล้ว ใช่ไหมครับเจ้าพ่อ